มาดูความพร้อมของบรรดานักชกทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ สิบ คู่นะคะ ฟิตพร้อมสมบูรณ์ที่จะเตรียมลุยศึก NARIS HIGHLAND SPACEPLUS BOXING PROMOTION วันพรุ่งนี้ค่ะ ที่มิรินคลับพระรามเก้าได้มีการชั่งน้ำหนักและตรวจร่างกายนักมวยอย่างเป็นทางการค่ะ ในศึก NARIS HIGHLAND SPACEPLUS BOXING PROMOTION โดย สอง โปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมคู่เขย สุพนัทจันแรม และมิสเตอร์บริโกแซนบริกจากฟิลิปปินส์และได้รับเกียรติจากนายนฤทธิ์สิงห์วังชา ประธานสหพันธ์มวยแห่งเอเชียหรือ เอ บี เอฟ เป็นประธานที่ปรึกษานะคะ มาดูผลการชั่งน้ำหนักค่ะ ต้องบอกว่านักชกทุกคนเนี่ยต่างมีความแข็งแกร่งสมบูรณ์เต็มที่พร้อมดวลแล้วค่ะ ซึ่งในส่วนของคู่เอกนำรายการเป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลรุ่นเฮฟวีเวทพิกัด สองร้อยสี่ ปอนด์ น้ำหนัก เก้าสิบสาม กิโลกรัม ของทางสหพันธ์มวยแห่งเอเชียหรือว่า เอ บี เอฟ ระหว่างเอกภพอุไรวันนักชกชาวไทยจะเจอกับอาซิสแบรนดอร์ชาวอินเดีย ทั้งคู่ชั่งได้ตามพิกัดพอดิบพอดีเลยค่ะ สำหรับการชกนะคะจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้แล้ว ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่เวทีมวยชั่วคราว อาร์ ซี เอ พลาซ่ารัชดากรุงเทพเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป
She is at five hundred, looking to get in the win category.